พี่ต้องยกมาประเ็นรัสนันทัดด้วยเอาประนามเอนะลกรับสินรับพรนะบุญใหญ่ในวันนี้มนุษย์เทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้ารอโมทนาสาธุการกับพวกเราอยู่โลกสิทย์ทั้งหลายใครที่ยักษ์เตินเต็ดกึกยักษลึกติดกัดขึ้นก็ขึ้นไปสุดลงก็ลงไม่ถึงก้นเบืง้งครึ่งครึ่งกลางกลางทำอะไรก็ไม่ถึงที่สุดเสียทีนะ วันนี้มาทำบุญใหญ่มาฝึกสมาธิภาวนามาเรียนธรรมะกันครึ่งค่อนวันด้วยใจที่เป็นบนุญเป็นกุศลพร้อมทั้งยังได้มาราลึกนึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่พระอาจารย์จึงขออ้างอิงเอากตัญญูกตะเวทตาธรรมของลูกชายของพ่อของลูกสาวของแม่มารวมกันเป็นตบัเดชะพลวัตปัจจัอยอยานลอยใจให้ลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคนนะใครก็ตามนะที่ไม่ราบรื่น จับทำอะไรก็ไม่แห่งดังปังรวยไม่ถึงอกถึงใจเสียทีจากนาทีนี้เป็นต้นไปอุปสรรคอะไรที่ติดขัดจงทะลุทะลวงจงอันตรธานหายไปขอให้เธอทั้งหลายจงมีแต่ความรุ่งโรจน์โชตนานายก็ดึงลูกน้องก็ดันคนเสมอกันก็ช่วยจับทำอะไรให้มีความสำเร็จสมดังมโนปานิธานปราธถนาจงทุกประการ ดังบทบาทคาถาบาลีแห่งพระสิริสัพพัญญูพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาไว้ว่ายะทาวะริวะอาปูราปาริปุเรนติสักระเอวะเมวะอิโตนินังเปทานังอุปปัตติอิชิตาอิทัง กิปเมเวยวสเมจตุสเปภูริโนสังขปาจันโผนารโสยธรรมะนิจเตระสุยธาสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพโรโกวินัสลุมาเตภวัตวันภรายโยสุขีกายยมภวะปิวัตนสีลิสเมจามุทาปัญญโนจัตตารุธรรมาวันเตอ าครับเสร็จแล้วขอแรงนะครับยกมาไว้ด้านหลังเวทีด้วยเลยครับขอบคุณครับ